ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube ช่องการอนุรักษ์นะครับ วันนี้เราก็มานะฮะมาเยี่ยมอาจารย์พลวสุวัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อมาดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นพุทธศิลป์ยุคปลายเป็นพิมพ์ใหญ่ยุคปลาย
ครับ
เกศทะลุซุ้มเนาะ
อืมครับผมเนื้อแตก
เนื้อมีการลงรักมาแต่ก่อน
อืม
นะฮะแล้วก็แตกธรรมชาติของเนื้อพระสมเด็จก็คือเป็นเนื้อปูนนะ
ครับ
จะมีการแตก
ครับ
นะซึ่งเป็นธรรมชาติแล้วก็เมื่อแตกเสร็จก็มีเส้นรักฝังติดอยู่เพราะเขาเคยลงรักมาแล้ว
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ปูนก็งอกทับขึ้นมา
อืมครับ
ทำให้พระมีมิติเห็นไหมฮะมีเส้นสีดำๆเป็นรอยตามรอยแตกอย่างเงี้ย
อืม มีเส้นกรอบกระจกเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้
เป็นเป็นอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายมีเส้นขอบกระจก
ครับ ครับ
นะครับ จุดที่ดูนะฮะยุคปลายก็มีเส้นขอบกระจก มีตรงการนั่งนะฮะจะเห็นพระบาทซ้ายแล้วก็หน้าแข้งซ้ายจะเล็ก
อืมครับผม
นะฮะ แล้วก็ฐานสิงก็จะเล็กกว่ายุคกลาง
ครับ
ฐานล่างสุด ตัดเฉียงด้านขวา
ครับ
ด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า
ครับ
แล้วก็จะมีรอยยุบตัว
อืม
ตรงกลางฐานเกิดจากแม่พิมพ์นะ
อืม ลักษณะพระยุคปลายครับมีเส้นชายจีวร
ครับ ครับอันนี้จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุค สุโขทัยเนาะ
ครับผม
ครับองค์นี้ด้านหลังดูง่ายมากนะฮะเป็นหลังที่ใช้ไม้กระดานกด
อืมครับผม
ครับไม้กระดานก็คง
เป็นร่องๆใช่ไหมครับ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ใสเรียบนะฮะก็เป็นลักษณะธรรมชาติแบบนี้
ครับ ครับผม
ลักษณะหลังแบบนี้นะฮะในความ ที่เราวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของคนที่รับผิดชอบในการกดพิมพ์พระอาจจะเป็นของตระกูล
ครับ
ของช่าง
อืม เป็นเอกลักษณ์ของเขา
อ่าใช่ครับ
นะครับ
ครับ
เอกลักษณ์เฉพาะนะฮะ
เราจะเห็นว่าหลังวัดระฆังพระสมเด็จเนี่ยมีหลายแบบ
ครับ
หลังร่องสวน หลังอะไรสารพัดใช่ไหมฮะ
ครับ มีเศษลักติดอยู่นะฮะ
ครับ
เห็นชัดเจน
ก็พระแบบนี้มันเป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ดูง่ายนะมองจากรูปภาพที่ถ่ายด้วยกล้องธรรมดาก็พอจะเห็นความเก่าพอจะเห็น
ครับ
การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแต่ว่าถ้าเรามา
ครับผม
มา เขาเรียกว่ามามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงมันก็จะ
อืม
ชัดกว่านี้นะฮะ
เห็นชัดกว่านี้นะครับอันนี้ด้านข้าง
อันนี้ด้านข้างนะจุดที่เราต้องสังเกตก็คือตรงขอบ นะฮะ
ครับ
ขอบขอให้มีรอยปริรอยแยก ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่ดูง่าย
ครับ
นะฮะแต่ว่า บางยุคนะฮะยุคปลายๆหน่อยก็ใช้ แม่พิมพ์สำเร็จขอบก็จะเรียบ
อืม ครับ
นะฮะ แต่ว่าถ้าได้ ขอบที่มีลักษณะแบบนี้ก็ดีนะฮะถือว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือนะครับ
ครับมีเม็ดมวลสารชัดเจนนะครับ
ครับอันนี้เป็นลักษณะรอยสไลด์ของมวลสาร
ครับ
นะครับ อันนี้หลังนะฮะ
ด้านหลังนะฮะหลังกระดานนะครับ
เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ
อืมครับ
ก็เมื่อใช้กล้องกำลังขยายสูงซึ่งปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
ครับ
เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นมวลสารต่างๆชัดเจน นะฮะองค์นี้พูดถึงว่ามวลสารจัดจ้านนะฮะ มีทั้งดินสีแดง
มวลสาร <coughs> สีแดงสีฟ้านะฮะ
สีฟ้าสีเขียวสีดำของลักนะฮะจุด
สีขาวก็แยกนะฮะ
จุดสีขาวของผง พระพุทธพระพุทธคุณ นะฮะก็มีให้เราเห็นนะฮะ
ชัดเจนเลยนะครับ
ครับนี่เป็นผลึกแคนไซต์นะฮะ เพราะว่าพระถ้าเก็บไว้นานๆนะไม่ได้ใช้ ไม่ล้างเนี่ยจะเกิดผลึกแคนไซต์มีลักษณะคล้ายๆกับเม็ดพระธาตุนะฮะแล้วก็ นานเข้านานเข้าก็จะก่อเป็นเม็ดใหญ่ขึ้นนะครับ โปร่งแสงโปร่งใสนะฮะ ในเนื้อก็ซ่อนด้วยจุดดำจุดแดงนะฮะของเกสรดอกไม้ร้อยแปดของว่านร้อยแปด
ชัดเจนนะ
ของผงถ่าน ตะไบพระกลิ่งนะฮะ อันนี้มีทั้งสีเขียวนะฮะ
ค่อนข้างจัดจ้านเลยนะ
ครับ การศึกษาสะสมพระสมเด็จในยุคปัจจุบันนะต้องเน้นในเรื่องของความเก่า
ครับ
เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
กายภาพธรรมชาตินะฮะ
นะครับ
เก่า
ที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลนะฮะบนเนื้อพระอย่างนี้ก็คือน้ำรัก
อืมครับผมเป็นคราบนะฮะ
นะฮะ มาคุมอยู่ถึงแม้รักดำจะออกไปแล้วแต่ว่าน้ำรัก ก็ยังติดอยู่นะฮะ
ก็ยังอยู่ ครับ
เนื้อในจริงๆก็เป็นสีขาว
อืมครับ
เห็นรอยแตกไหมฮะรอยแตกเป็นรอยแตกของเนื้อพระแล้วก็มีเส้นรักฝังติดอยู่
รอยแตก แล้วก็ ลักฝังอยู่นะครับ
ครับ
เม็ดดำๆอันใหญ่ๆนั้นน่าจะเป็นมวลสาร
น่าจะเป็นเศษว่านครับครับ
อืมเศษว่านนะครับ นี่มีรอยแตกนะฮะ
รอยแตกนะฮะ
ยุบแยกนะครับ
ครับ
ถ้าเป็น
เป็นพระเป็นพระที่ไม่ได้ผ่านการล้างนะฮะสภาพเดิมๆนะฮะ ท่านใดมีพระก็พยายามเก็บสภาพเดิมๆนะเพราะว่าถ้าล้างปั๊บล้างมากไปล้างไม่เป็น ความเก่าก็จะหายไป
อืมน่าเสียดาย
ทำให้กลายเป็นพระที่ดูยาก
ครับน่าเสียดายด้วยนะ
ครับ
โอ้สีม่วงด้วยนะครับ
ครับมีมีดินสีม่วงด้วยนะฮะ นานๆจะเจอนะดินสีม่วงแต่ว่าองค์นี้มีมวลสารครบนะมีสีเขียวสีม่วงสีฟ้า นะฮะจุดดำจุดแดงดินกำแพง มีครบ
มีสีเขียว
มีสีเขียว จุดสีขาวของผงวิเศษนะฮะ
ชัดเจนนะครับน้ำว่าน
ครับ
ครับชัดเจนสีเขียวก็เป็นแท่งเลยนะครับเหมือนเหมือนหยกเลย
ก็ถ้า ถ้ามีการหักเหแสงก็จะเป็นหยก
อืมครับ
ถ้าเป็นไม่มีการหักเหก็เป็นดินนะครับ
เป็นดินดินดินเขียว
มีหัวฐานด้าน
อืม
ซ้ายล่างสุดจะตัดตรงกว่า
จะ
ด้านขวา อันนี้ดินสีม่วงนะฮะ ร่องรอยของรากเก่า เห็นชัดเจนนะฮะ
สวย นะครับองค์นี้แม่เหล็กดูดติดไหมครับ ติดติดนะ
น่าจะติดนะฮะ
โอเคครับ
การใช้แม่เหล็กดูดต้องใช้แม่เหล็กกำลังสูงมากๆนะ สี่พัน
อืม
เก้าขึ้นไปนะครับ
อืมครับ มีดินสีเหลืองด้วยข้างบน
ครับ
สีเหลืองสีม่วงสีเขียว
คือธรรมชาติของพระสมเด็จนอกจากมีการผสมเหล็กไหลก็ดีเหล็กน้ำพีก็ดี
อืมครับ
ในดินต่างๆที่ ที่นำมาเป็นมวลสารก็มีแร่เหล็กอยู่นะครับ
ครับ
อันนี้ฐานสิงห์นะ พระแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะฮะ
อืม มวลสารเยอะนะฮะ
ครับ
ตรงหัวเข่าก็สวยนะ
ครับอันนี้หัวเข่าขวานะฮะอันนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย อันนี้หัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร เส้นชายจีวรเป็นตัวตัดสินว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หรือเปล่า
ใช่ครับ
นะครับ วงแขนก็วางเป็นธรรมชาตินะฮะ
แขนนะฮะ โค้งเลยนะครับ
ครับ
หน้าอก
ช่วงหน้าอกช่วงหัวไหล่ก็ค่อนข้างจะสมดุลนะฮะ แต่รักแร้ด้านซ้ายจะบางกว่า
จะสูงกว่านะครับ
อ่า พระเกศนะส่วนมากจะพาดซุ้มออกไปนะครับ
อืมครับ
ตรงนี้จะเป็นปมนิดๆนะฮะ เส้นซุ้มก็มีมวลสารนะฮะเห็นชัดเจน พระพักตร์ก็เป็นรูป
พักนะครับ
สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะสาเหตุเพราะว่า จะมีตุ่มพระกันอยู่สองด้าน
อืม
และตรงคางก็แหลมนะฮะ ตรงพระเกศหรือพระรัศมีก็แหลมขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูได้จากส่วนที่ลาดเอียงนะฮะเนื้อจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ
ชัดเจนนะครับ
ครับ ก็สำหรับพิมพ์ของพระยุคปลาย ค่อนข้างจะมีเยอะสร้างเยอะ
อืมครับ
นะฮะ เพราะว่าเป็นยุคของ ที่มีการสร้างพระสมเด็จมากมายเพราะว่ามีวาระพิเศษต่างๆเยอะแยะนะ
ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้สวยงามเนื้อหาจัดจ้านนะครับ โอเคก็ขอบคุณอาจารย์พลมากนะครับขอเรียนเชิญร่วมงานประกวดพระเครื่องครั้งที่เจ็ดของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับก็จะได้มาเจอกับท่านอาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านนะครับนะครับมีเครื่องมือในการตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้อง พัน เอ็กซ์ นะฮะหรือว่าอยากจะตรวจสอบมวลสารของพระนะครับก็สามารถตรวจสอบได้นะฮะครับผม
คือ งานประกวด สายอนุรักษ์และมีเชิงมีแบบวิทยาศาสตร์แบบนี้นะก็สามารถ ทำให้ท่านรู้ว่าพระของท่านแท้หรือไม่แท้นะฮะเนื่องจากของเราพูดไปตามเนื้อผ้าพูดไปตามหลักของวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
ไม่ใช่มีเรื่องของการค้าขายเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นพระแท้ก็คือพระแท้
อืม ครับ
ไม่ปฏิเสธว่าจะไม่ไม่แท้ นะฮะ
ครับ
เพราะเราไม่เราเป็น ชมรมอนุรักษ์ นะครับ
ครับเราก็ตัดสินตามหน้าพระนะครับองค์ไหนแท้เราก็ตัดสินให้แท้นะครับส่วนองค์ไหนที่ไม่ผ่านเนี่ยเราก็
ครับ
ให้เปลี่ยนเอา
ให้เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนสามารถท่านสามารถเปลี่ยนได้จนกว่าจะจนไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่มีการกักรางวัล
รางวัลมีเยอะไหมฮะ
เยอะ
เยอะมาก
สำหรับงานครั้งนี้ก็มีทั้งถ้วยนะครับถ้วยรางวัลแล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่ปลุกเสกแล้วนะครับตั้งประมาณห้าร้อยกว่ารางวัลนะฮะเราเตรียมไว้ไว้สำหรับทุกท่าน
หนังสือหนังสือพระก็เตรียมไว้แล้ว
นะครับหนังสือพระก็มีครับมี
ครับ
หนังสือพระก็หน้างาน
หนังสือพระเรียบร้อย
ครับ
อ่าสำหรับครั้งที่แล้วครับก็สามารถตรวจได้
พระทุกองค์พระทุกองค์ที่ผ่านการประกวดก็มีใบรับรองให้
ใบรับรองได้ครับถ้าตรวจแล้วว่าเป็นพระแท้เนี่ยมีใบรับรองทุกองค์นะฮะ
ครับ ครับ
นะครับอาหารน้ำฟรีนะครับ
ครับหมายความว่าพระทุกองค์ที่กรรมการรับเข้าประกวดนะก็จะมีใบรับรองให้ส
ค่รับ
วนพระที่ติดรางวัล ในใบรับรองก็จะมีรางวัล
ใช่ครับ
บอกว่าที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
มีหมดเลยครับนะฮะเพราะเนี่ยมา
นะฮะ
มาถ้าเป็นพระแท้นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
แล้วก็หนึ่งถึงห้าลงหนังสือหลังจากจบ
อ่า
อืม
งาน
แล้วหลังหลังจบงานนะครับเราพอทำสรุปทำหนังสือก็จะได้ลงหนังสือทุกองค์นะครับที่ผ่านนะครับนะครับ
พระที่ลงหนังสือพระที่ได้รางวัลไหม
ได้
ต้องพระรางวัลที่ได้ที่หนึ่งถึงที่
ได้ครับ หนึ่งสอง
หนึ่งถึงห้า
ห้าอ๋อนะ
อ่าหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับได้หมดเลยนะครับ
ครับ เพราะเพราะฉะนั้นพระท่านที่มีความสวยงามจริงๆนะฮะแล้วก็ติดรางวัลก็สามารถ นำไปลงในหนังสือได้
ท่านสามารถดูในหนังสือได้เป็นเกียรติประวัติได้นะครับว่า
นะฮะ ฮะ ครับ
พระของท่านได้ลงหนังสือ
เอาไปโชว์ใครก็ได้ว่าเป็นพระที่ติดรางวัลมีหนังสือรับรองมีใบเซอร์รับรองนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ท่านอาจจะมีบุญวาสนาที่จะทำการค้าขายได้ราคาแพง
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ทางสมาชิกก็เริ่มสั่งสั่งจอง
นะครับ
มีโทรมาโทรมาตามแล้วฮะ
หนังสือแล้ว แล้วหนังสือเราก็มีจำนวนจำกัดถ้ายังไงก็เร่งกัน
ใช่ครับ
ครับ
นิดนึง
ครับทำมาจำนวนจำกัดนะครับพบกันนะครับวันที่สองตุลานะครับสองห้าหกห้านะครับณมหาลัยราชภัฏพระนครบางเขนหลักสี่ครับ โอเคครับเราพบกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ